สวัสดีค่ะทุกคนต่อ อี พี สี่นะคะ นี่แล้วก็อันนี้จะเป็นสติกเกอร์อันนี้ อันนี้พ่อเราสั่งให้นะคะ แล้วก็แบบการ์ดอะ อันนี้คือขายดีสุดในร้าน เพราะว่าน่ารักไง อันนี้ไม่เอาแล้วกัน แพ็คเล่นๆก็คือต้องเอานะ เป็นของแถมไหม ชิบชิบชิบโอ้ย จะหยิบยากไปไหนพ่อคุณเอ้ย เอาพี่จินกับ นี่ ใครไม่รู้ มันมีกี่แผ่นอะ นี่พี่จินกับพี่อะไรอะไม่รู้อะ พี่พิมพ์มาสู่เข้าไปก่อนนะคะ ปุ๊บพี่ภูทชัยปิดหมดแล้ว เลิฟภูทชัย ใครจะขอทุกคนอยากให้ทุกคนส่งของมาให้เขาจัง <laughs> หยอกหยอก ไม่มีก็ไม่ต้องส่งนะทุกคนคือมีน้องคนหนึ่งก็คือส่งมาให้นะคะทุกคนแต่ไม่ต้องส่งก็ได้นะไปต่อ อี พี